พาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครและตลาดทะเลไทยรวมทั้งททบห้าได้ร่วมกันสร้างความเชื่อมั่นในการรับประทานอาหารทะเลของสมุทรสาครว่าอร่อยและปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ตลาดทะเลไทยได้มีการร่วมรับประทานอาหารทะเลปรุงสุกใหม่หลากหลายเมนูเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกท่านทุกคนว่าอาหารทะเลของสมุทรสาครยังคงอร่อยและปลอดภัยรับประทานได้แบบไม่ต้องกลัวโควิด สิบเก้า ซึ่งครั้งนี้ก็มีนายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในงานร่วมด้วยนายสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านายปรีชาสิริแสงอารัมพีประธานบริหารสหกรณ์พัฒนาการประมงมหาชัยจำกัดหรือว่าตลาดทะเลไทยดร.สุนันทาน้อยพิทักษ์พาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครในฐานะหน่วยงานในการจัดงานและยังมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมจำนวนมากสำหรับที่พิเศษในงานนี้ก็คืออาหารที่ทำออกมาเป็นฝีมือของนายบุญธรรมภาคโพหรือว่าเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยที่ปรุงอาหารทุกจานให้ออกมาน่ารับประทานโดยใช้วัตถุดิบอาหารทะเลในสมุทรสาครทั้งหมดและทุกเมนูต้องปรุงให้สุกและต้องสะอาดซึ่งหากทุกคนปรุงอาหารให้สุกก็จะสามารถรับประทานอาหารทะเลได้อย่างปลอดภัยหายห่วงเช่นกันค่ะโดยงานนี้ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนได้ทราบว่าอาหารทะเลของสมุทรสาครไม่ได้น่ากลัวรับประทานได้แบบปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ